สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ครับผมเมื่อวานนี้ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะที่สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับยังคงปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยหลักๆแล้วนะครับเท่าที่ผมดูมานะครับเมื่อวานคนอาจจะงงเฮ้ยทำไมตัวเลข GDP ออกมาเนี่ยมันแย่กว่าครั้งก่อนทำไมตัวเลข Initial Jobless Claim ออกมามันแย่กว่าครั้งก่อนแล้วทำไม US ดอลลาร์มาถึงแข็งไปได้นะครับเราก็มาดูปัจจัยที่น่าสนใจกันนะครับปรากฏพบว่าถึงแม้ว่านะครับตัวเลขมันจะออกมาแย่กว่าครั้งก่อนก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์หรือว่าตลาดเนี่ยเขาได้คาดการณ์เอาไว้นะครับซึ่งเขาได้คาดการณ์ไว้ว่าตัวเลขเนี่ยมันจะลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงๆมันออกมาเนี่ยมันลดลงดีกว่าคาดการณ์นะครับก็เลยทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับก็อาจจะเทรดยากกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตลาดน่าจะยังคงมีความเชื่อมั่นนะครับในความแข็งแกร่งของสกุลเงิน US ดอลลาร์ว่ายังคงเป็นสกุลเงินหลักของโลกของเราอยู่ครับรวมถึงประเด็นในเรื่องของ ตัวเลข GDP นะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงรายได้หลักของประชาชนชาวอเมริกันนะครับมันออกมาในทิศทางที่ต้องเรียกว่าดีขึ้นแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับคาดการณ์นะครับส่วนคนตกงานนะครับก็ ดูแล้วนะครับไม่ได้ออกมาในตัวเลขที่มันเยอะอะไรมากมายนะครับดีกว่าคาดการณ์เสียอีกก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยสามารถยังคงแข็งค่าอยู่ในหน้าตารางได้เมื่อวานนี้นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะในวันนี้ยังคงมีประเด็นที่น่าติดตามนะครับหลักๆแล้วนะครับหลักๆแล้วก็ จะเป็นตัวเลขฝั่งสหรัฐนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปทางสหรัฐก่อนนะครับวันนี้จะมีการประกาศตัวเลขยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะส่วนตัวเลข PCE นะครับซึ่งเป็นดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ บอกเกี่ยวกับเงินเฟ้อในสหรัฐได้นะครับถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันยังคงเยอะอยู่เนี่ยเฟดก็อาจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับเพื่อที่ว่าจะให้เงินเฟ้อเนี่ย มันกลับลดลงตามเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคาดการณ์ออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับก็คือตัวเลขดัชนี PCE เนี่ยมันออกมาเท่าเดิมนะครับเพราะเงินเฟ้อไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองประกอบกับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของการประชุมรายงานการประชุมของเฟดนะฮะเมื่อช่วง 2-3 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าตัวเฟดเองเนี่ยเขาบอกได้ว่า มีหลายๆคนเนี่ยฮะเริ่มเสียงแตกแล้วนะครับสำหรับคณะกรรมการเฟดในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับบางคนบอกว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับเพราะว่าการปรับขึ้นมากๆเนี่ยมันทำให้ สหรัฐเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในการประชุมครั้งนี้นะฮะยังได้มีการรายงานว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเล็กน้อยในช่วงสิ้นปีนี้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ว่าคลายความกังวลให้ตลาดนะครับอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์ไว้แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าการประชุมครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากำลังเล่นในธีมที่ว่าเฟดหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วเงินเฟ้อก็ลดลงอีกตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมันสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับจากทิศทางที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจความเป็นไปได้ที่ยังดีขึ้นนะครับรวมถึง Safe haven อย่างราคาทองคำเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงเพราะว่าคนก็จะเริ่มผ่อนคลายความกังวลลงแล้วนะครับแล้วนอกเหนือจากตัวเลขทางฝั่งสหรัฐนะครับในวันนี้เนี่ย ช่วงบ่ายนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนียอดค้าปลีกของปอนด์นะครับของสหราชอาณาจักรแล้วก็คาดว่าตัวเลขออกมาดีขึ้นนะครับตรงนี้อาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนั่นเองก็ให้ระมัดระวังความผันผวนกันเอาไว้ด้วยนะครับต่อมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับเช้านี้ราคาทองคำนะครับก่อนที่เขาจะทำโลเมื่อคืนนี้นะครับนะก็ได้มีการทำอีกหนึ่งโลช่วงเช้านะครับทิ้งเอาไว้นะครับฝากเอาไว้สำหรับ หน้า buy นะครับให้เจ็บใจเล่นๆสำหรับใครที่ตั้ง stop loss เอาไว้นะครับก็ low ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1,936.85 โดยประมาณนะครับเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแต่ว่าโซนที่น่าสนใจนะครับสำหรับฝั่ง sell นะครับถ้าเกิดว่า sell ตอนนี้เนี่ย อาจจะยังสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับเราจะเห็นได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับช่วงบ่ายเนี่ยราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นนะครับและจะทิ้งตัวลงในช่วงตลาด US นะครับหรือช่วงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรา sell ตอนนี้เลยเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะโดนลากได้นะครับจุด sell สวยๆนะครับหรือว่าโซนสำคัญเนี่ยผมขอให้ไว้ที่แนวต้านนะครับประมาณ 1,954.50 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ราคาสามารถปรับตัวขึ้นมา test ได้นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับ sell นะแล้วก็เราไม่ต้องเก็บกันเยอะมากครับ low เดิมก็พอ 1,940 1,930 ต้นๆก็พอนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับก็พยายามอยากกินออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะอาจจะเกิดความเสี่ยงได้นะครับส่วนหน้า buy นะครับหน้า buy ตรงนี้ผมขออนุญาตให้ราคาไว้ที่ 1,944 นะครับตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับหน้า buy นะ 1,944 แล้วก็อาจจะลองถือเล่นๆไปถึง 1,954 ก็ได้นะครับแต่ว่าให้ trick ไว้หนึ่งอย่างนะครับรอดูไว้นะครับถ้าเกิดว่า เรามอง sell นะครับแล้วช่วงประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเนี่ยราคามันยังขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยเราอาจจะต้อง พิจารณาในเรื่องของการ cut หน้า buy แล้วนะครับเพราะว่า ธีมหลักนะครับช่วยหลักของมันเนี่ยมันยังคงเป็นการเทรดในฝั่ง sell อยู่นะครับแล้วก็โครงสร้างในฝั่ง sell เนี่ยยังคงไม่เสียหายนะครับถ้าเกิดว่าโครงสร้างของฝั่ง sell เนี่ยมันจะต้องเสียหายจริงๆเนี่ยนะครับหรือว่าทองคำจะกลับมายืนเป็นขาขึ้นได้จริงๆเนี่ยมันควรจะต้องขึ้นมาเกิน 1,984 ซะก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการ confirm นั่นเองครับโอเคครับวันนี้ยังไงผมขอฝากเพียงเท่านี้นะระมัดระวังความผันผวนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตั้ง stop loss money management กันด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรครับ